ต้องไปชิมน้ำแล้วไม่ชิม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตามติดชีวิตเมียฝรั่งสวีเดนมาพบกับแมวและครอบครัวอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาที่ทะเลที่บ่อวายนะคะ จะเห็นบ้านค่ะ อันนี้จะเป็นการบ่งบอกว่าเป็นบ้านแถวสแกนดิเนเวียนะคะ ก็คือจะเป็นบ้านไม้ทาด้วยสีแดงอ๋อ มืดๆแบบนี้ค่ะ ทะเลที่นี่เป็นทะเลน้ำเค็มและก็นี่เป็นท่าเรืออีกท่าเรือหนึ่งที่สามารถเดินทางไปไทยได้นะคะ ส่วนเรือที่เห็นที่จอดเรียงรายอยู่นี่ก็เป็นเรือที่ชาวไป ชมในทะเลได้นะคะ มาถึงก็ต้องพิสูจน์ค่ะว่าเป็นน้ำทะเลเค็มจริงไหมนะคะ ก็เลยไปจุ่มเอามาชิมเลยค่ะ เพราะรู้ใจบอกว่าที่นี่เป็นทะเลน้ำเค็มนะคะ
เค็มจริงๆด้วย น้ำทะเลนะคะ เค็มค่ะ
ทะเลสวีเดน
มีสาหร่ายด้วย
วันที่เรามามีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันมานะคะ จอดรถข้างนอกไว้เต็มเลยค่ะ แล้วก็จะมีพวกเด็กๆนะคะ มาจับปูกันค่ะ แต่อันนี้แม่ต้องปิดเสียงนะคะ เพราะจะมีเสียงของนักท่องเที่ยวและก็เสียงเด็กๆที่เข้ามาจับปูนะคะ ที่นี่จะมีปูทะเลมาเลยค่ะ แต่ว่าเสียงนะคะจะเข้ามาเลยเราไม่ถ่ายภาพเขาได้ด้วยค่ะ ก็จะเห็นได้แค่มุมเดียวนะคะ หน้าร้อนตรงนี้จะมีนักท่องเที่ยวมานะคะ ด้านนอกก็จะมีที่จอดรถให้ฟรีค่ะ และก็จะมีที่นั่งนะคะ ตั้งไว้เป็นแบบนี้ค่ะ เป็น ระยะระยะนะคะ ให้เราสามารถมานั่งชมวิวกันได้ค่ะ
ซอกนะไทยแลนด์ไหมบี
หรือว่าชมเรือนะคะ
ซอกนะดื้อไทยแลนด์
Det är ingen brygga där.
อุ้ยปลาเยอะแยะเลย มิเก็ตฟิต มันยอสมอฟิต
ขออนุญาตสวีทกับลุงมี่สักนิดนึงนะคะ หลังจากที่ว่าเราทำแต่งานไม่ได้ไปไหนกันค่ะ นี่ก็เป็น คลิปแรกของปีนะคะ ที่ได้ออกมาเที่ยวกันค่ะ
ไปดีไหม
เรานั่งกันไม่นานนะคะ ก็เตรียมตัวเดินทางไปกันต่อค่ะ สองข้างทางก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ และก็มีรถนักท่องเที่ยวขับขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ ทะเลสองข้างทางนะคะ จะสวยมาเลยค่ะ นี่ก็ไปอีกทีหนึ่งทีที่สองนะคะ ที่เห็นส่วนหมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบ้านและก็เป็นเรือของชาวนอร์เวย์เสียมาว่านะคะ เพราะว่าตรงนี้จะใกล้กับทางฝั่งนอร์เวย์ค่ะ บ้านแถบนี้ส่วนมากก็จะตั้งอยู่บนเนินโขดหินหรือว่าเป็นภูเขานะคะ แต่ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นทะเลค่ะ ซึ่งก็เรียกว่ามีทางภูเขาและก็มีทางทะเลในพื้นที่เดียวกันค่ะ เป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาและก็เป็นเมืองที่ทำรายได้ดี ของประเทศสวีเดนและก็เป็นเมืองที่เสียภาษีมากนะคะ ฝั่งนี้บ้านนะคะและที่ดินจะมีราคาแพงค่ะ กว่าฝั่งที่ว่าเมืองอาวิกาที่แมวอยู่หลายเท่าตัวเลยค่ะ และข้อดีของที่นี่ก็คือ เราจะมีอาหารทะเลนะคะ กุ้งหอยปูปลา กินมาว่าทางอื่นๆเลยค่ะ และก็สามารถหาหอยนะคะ หรือว่าตกปลาได้ในทะเลด้วยค่ะ ด้านนี้ก็เป็นท่าเรืออีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่มีเรือมาจอดมากมายค่ะ อันนี้ก็จะมีทาง ที่เป็นของนักท่องเที่ยวและก็มีทางของชาวบ้านที่อยู่ใกล้ละแวกนี้นะคะ แต่ว่าน่าเสียดายค่ะ เราขับรถวนนะคะ เพื่อจะหาที่จอดรถแต่แถวนี้ไม่มีที่จอดรถเลยค่ะ มีอยู่ที่เดียวก็เป็นที่โรงแรมและเป็นสปานะคะ ที่จะเข้าไปจอดได้นั่นก็คือเราต้องมาเช่าโรงแรมที่นี่ค่ะ เราก็เลยทำได้แค่ ไปถ่ายรูปบนรถมาให้แลกันนะคะ เพราะว่าไม่มีที่จอดรถให้ฟรีค่ะ นี่ขนาดมีทั้งแดดทั้งฝนนะคะ ก็ยังมีนักท่องเที่ยวมาค่ะ มาเดินเล่นขี่จักรยานเล่นนะคะ ตรงนี้ส่วนหมาก็เรียกว่าจะเป็นฟาร์มส่วนตัวเสียมาว่านะคะ ไม่ค่อยมีรถวิ่งพลุกพล่านค่ะ ถ้าจะมีก็มีแต่คนนะคะที่บุกเข้ามาจองกับโรงแรมค่ะ ที่ขับรถเข้ามานะคะ แต่อันนี้แมวกับครอบครัวนะคะ ก็ขับรถเข้ามาคิดว่ามันจะมีที่จอดรถเพื่อจะได้มีเทถ่ายภาพหรือว่าลงไปถ่ายวิดีโอสวยๆมาให้แลกันนะคะ สรุปแล้วค่ะไม่มีที่จอดนะคะ เราขับจนมาถึงสุดโรงแรมใหญ่ที่มีสปานะคะ ก็ต้องเลี้ยวรถกลับค่ะ เพราะไม่มีที่จอดรถนะคะ ด้านในนั้นเป็นที่เช่านะคะ เป็นเหมือนกับ บ้านเช่าหรือว่าโรงแรมนะคะ ให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ ข้างในสวยมาๆนะคะ แมวนะคะได้เดินมากับลูกชายค่ะ แต่ว่าไม่สามารถถ่ายมาให้แลได้นะคะ เพราะมันเป็นพื้นที่ส่วนตัวเขาค่ะ เราขับรถกลับไปทางเดิมนะคะ ประเทศสวีเดนเขาจะมีความเป็นส่วนตัวกันมานะคะ เราไม่สามารถไปถ่ายในบริเวณที่เขาอยู่หรือว่า ถ่ายโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ และที่นี่จะมีความปลอดภัยสูงนะคะ แถวนี้เขาจะให้ระวังเด็กเลยค่ะ เพราะว่าเป็นโรงเรียนนะคะ และด้านข้างก็จะมีทางไว้สำหรับเดินเล่นค่ะ นี่ทางนี้นะคะ มีความปลอดภัยสูงไม่ต้องกังวลเรื่องจะเกิดอุบัติเหตุจากรถค่ะ แม้แต่เด็กเล็กๆที่มาโรงเรียนนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลค่ะ สามารถเดินจากบ้านมาโรงเรียนกันได้เองเลยนะคะ ส่วนที่นี้ถ้าใครจะมานะคะ ก็สามารถเดินทางมากับรถบัสได้ค่ะ นี่คือป้ายรถเมล์หรือป้ายรถบัสนะคะ ก็อยู่ไม่ไกลจากชายหาดเท่าไรค่ะ เราขับรถกลับมาถึงแคมป์แล้วนะคะ วันนี้ก็เอาสภาพของแคมป์มาให้แลค่ะ ด้านนี้ก็เป็นด้านที่ว่ารถนอนมาเช้ากันนะคะ เดี๋ยวไปเลนะคะว่ารถนอนเข้าใช้ที่อาบน้ำและก็ที่ทำกับข้าวตรงไหนค่ะ
แล้วแม่บอยนอกเอา
พอเราจอดรถเสร็จเรียบร้อยเราก็เดินกันไปค่ะ
กุญแจมา
ด้านนี้ก็จะเป็นแคมป์นะคะ ที่เรามาพักกันค่ะ ก็จะโซนนี้เป็นบ้านเป็นล่างๆที่บ่อนะคะและก็เราเดินลงไปข้างหลังค่ะ
เพื่อยาว
เพื่อจะไปเล่นะคะ ที่ส่วนรถนอนมาจอดว่าเข้าข้าวห้องน้ำอาบน้ำและก็ทำอาหารกันตรงไหนนะคะ
ไม่ได้ทำอาหารงาน ยกเสียสตูราสวัม
Gör du stor svamp?
เด้ คานิเตโกโอกาชิโลพอดี Kan du ta den?
Ska jag ta den?
Ja.
Vad ska jag göra med den?
<laughs> Göra fin.
ที่สวีเดนนะคะ รถนอนหรือว่ารถวังแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าฮืดวังค่ะ ก็จะมีคนนิยมค่ะใช้กันเดินทางในหน้าร้อนเพื่อไปพักผ่อนหย่อนใจนะคะ และนี่ก็เป็นบริเวณที่ให้รถนอนมาเช้าค่ะ เขาก็จะให้เป็น รถกางเต็นท์ได้ มีที่ทำอาหารได้นะคะ
งานไม่ต้องเอานี่เหรอ
บางคนก็จะมี พวกอุปกรณ์ทำครัวอยู่ในรถแล้ว เราก็แค่มาข้อ เช้าเข้าและก็
Ja, tydligen full.
Ja.
ใช้ไฟฟ้าของแคมป์นะคะ
Det är
Tvättställ.
har fått duscha.
Ja. Vad är det här inne då?
และนี่ก็คืออาคารที่ให้เช่าห้องครัวห้องอาบน้ำนะคะ และมีอินเทอร์เน็ตให้ด้วยค่ะ แต่ต้องมานั่งเล่นตรงนี้นะคะ อินเทอร์เน็ตก็ฟรีค่ะ และนี่ก็รถบ้านนะคะ หรือฮืดวังที่ว่าค่ะ ที่มาจอดเรียงรายอยู่ใกล้ๆกับห้องน้ำและก็ที่ทำครัวนะคะ เราเดินกันรอบๆบริเวณรถวังนี้ค่ะ เพื่อสำรวจนะคะ ใจก็อยากมีสักคันเหมือนกันค่ะ แต่แพงนะคะ คันหนึ่งเป็นล้านล้านโครนเช่นกันค่ะ
โอ้เมียอีกแล้ว
เราก็เลยเดินไปเลยรอบๆนะคะ และบริเวณนี้ก็จะมีถังขยะนะคะ ให้เราเอาขยะมาทิ้งก่อนกลับนะคะ ก็จะมีให้ สองแบบค่ะ ก็มีทางแบบที่เป็นขวดและก็แบบกระดาษนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็พบกันใหม่กับคลิปหน้าขอบคุณสวัสดีค่ะ
เล่นไรฝนตกเปียลูก เปียกไปหมด